กลับมาอีกครั้งสำหรับงานส่งอาหารสุดอันตราย ในรอบนี้เขาต้องเดินทางเข้าไปในหมู่บ้านที่ถูกปล่อยทิ้งร้าง และต้องทำตามกฎแปลกๆเพื่อรับมือกลุ่มวิญญาณชั่วร้าย ตอนจบจะจี๊ดจ๊าดขนาดไหน เชิญรับฟังได้เลย เอาอีกแล้ว เฮียบอกให้ผมไปส่งอาหารในสถานที่แปลกๆ แล้วของที่ให้ไปส่งในครั้งนี้ก็ยิ่งทำให้ผมแปลกใจขึ้นไปอีก แกให้ผมไปส่งหมูกระทะ แต่ไม่ใช่แค่หมูกับผักอย่างเดียวนะ ร้านเฮียแกมีครบวงจร ให้มาทั้งกระทะ เตา ถ่าน แถมไฟแช็กให้อีกอันหนึ่ง ผมชักจะไม่เข้าใจแล้วว่าตัวเองทำงานให้ร้านอะไรอยู่กันแน่ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นร้านข้าวมันไก่ จากนั้นก็ไปร้านก๋วยเตี๋ยว แต่ใครมันจะไปคิดว่าจะมีหมูกระทะขายด้วย ร้านของเฮียนี่ครบวงจรจริงๆ แต่ก็นั่นแหละ ไม่รู้ผมจะบ่นไปทำไม มีงานทำก็ดีแล้ว ถึงลักษณะงานมันจะดูประหลาดอยู่หน่อยๆก็เถอะ แถมงานส่งหมูกระทะครั้งนี้ก็ให้ค่าจ้างมาเยอะด้วย เพราะรอบนี้มีลูกค้าหลายคน ในเมื่อลูกค้าเยอะเรื่องมันก็ต้องเยอะตาม ตอนนี้ผมได้อ่านกฎในกระดาษแผ่นนั้น รู้สึกอยากจะบ้าตาย ไม่รู้ทำไมเฮียแกต้องเขียนให้มันซับซ้อนขนาดนั้นด้วย กฎในการส่งหมูกระทะที่บ้านแก๊งวัยรุ่นตายโหง ก่อนจะเข้าในส่วนข้อปฏิบัติ ต้องทำความรู้จักกับลูกค้าก่อน สมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ พวกเขาเป็นแก๊งวัยรุ่นที่เข้ามาเช่าบ้านอยู่ด้วยกัน ซึ่งมันทำให้บ้านหลังนั้นกลายเป็นบ้านที่มีอิทธิพลพอสมควร ทุกๆคืนจะมีการเปิดเพลงเพื่อชีวิต หรือไม่ก็เพลงตืดๆ ซึ่งทำให้คนในละแวกนั้นไม่ได้หลับไม่ได้นอน แต่ก็ไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้าโวยวาย เพราะกลัวจะถูกแก๊งวัยรุ่นรุมกระทืบเอา ชาวบ้านในละแวกนั้นเจ็บใจกับเรื่องนี้มาก ยิ่งนับวันพวกวัยรุ่นยิ่งกร่าง เปิดเพลงเสียงดังตั้งแต่4 ทุ่มยันตี 3พอเป็นเช่นนั้นก็เริ่มมีคนทนไม่ไหว มีลุงคนหนึ่งคิดจะวางเพลิงที่บ้านของวัยรุ่น แต่ลุงแกดันถือถังน้ำมันเข้าไปแบบประเจิดประเจ้อ ก็เลยโดนพวกมันรุมกระทืบ แถมขู่ว่าจะจับลุงส่งตำรวจด้วย แต่หลังจากนั้นไม่นานก็เกิดโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ มีหนึ่งในพวกวัยรุ่นผสมยาผิดสูตร เมื่อฉีดยาเข้าไปในร่างกายก็พากันช็อก ตายโหงกันยกบ้าน พอได้รู้แบบนั้นเหล่าชาวบ้านก็พากันเฮโล มีการเลี้ยงฉลองครั้งใหญ่3 วัน 3 คืน แต่พวกเขาก็ดีใจอยู่ไม่นาน เพราะไม่กี่วันต่อมา แก๊งผีวัยรุ่นก็พากันออกอาละวาด เข้าบ้านโน้นออกบ้านนี้ หัวโกรนกันไปเป็นแถบๆ สุดท้ายพวกชาวบ้านก็ต้องยอมแพ้ ปล่อยทิ้งให้ที่นี่กลายเป็นหมู่บ้านร้าง ที่ไม่มีใครกล้าเข้ามาเหยียบ และต่อไปนี้คือกฎในการส่งหมูกระทะในบ้านของพวกเขา โปรดระวังให้ดี ผีวัยรุ่นแก๊งนี้เลือดร้อนและอันตรายมาก กฎข้อที่ 1 เมื่อไปถึงที่หน้าบ้านหลังนั้น จะพบว่าทุกคนกำลังนั่งรออยู่ที่โต๊ะหินอ่อน โดยลูกค้าจะมีกัน 3-4 ตน แต่ก็อาจจะมีบางตนอยู่ในห้องน้ำหรือเสพสมุนไพรอยู่หลังบ้าน คุณต้องดูให้แน่ใจก่อนว่าลูกค้านั่งรอกันครบหรือยัง แล้วค่อยเปิดประตูเข้าไป กฎข้อที่ 2 เมื่อทุกคนอยู่กันพร้อมหน้า ให้รีบทำการตั้งเตา และเพื่อความรวดเร็ว คุณควรใช้แก๊สกระป๋องรนไฟลงบนถ่าน เนื่องจากผีวัยรุ่นแก๊งนี้เป็นพวกใจร้อน หากปล่อยให้รอเกิน 5 นาที คุณอาจจะไม่มีชีวิตรอดกลับมา กฎข้อที่ 3 เมื่อจุดเตาติดแล้ว ให้นำกระทะวางบนนั้น จากนั้นก็เทน้ำซุปลงไป ระหว่างรอน้ำเดือด ใช้น้ำมันหมูทาให้ทั่วตะแกรงย่าง จากนั้นก็ลงผักในน้ำซุปที่กำลังเดือด เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็ทำการแจกตะเกียบ กฎข้อที่ 4 ระหว่างที่ลูกค้ากินหมูกระทะอย่างอร็ดอร่อย ให้คุณยืนบริการอย่างสุภาพ เมื่อน้ำจิ้มหรือน้ำซุปใกล้จะหมด ให้รีบเติม อย่าให้ขาดตกบกพร่อง หากพวกเขาอารมณ์เสีย มันจะไม่เป็นผลดีต่อตัวคุณ กฎข้อที่ 5 เห็นลำโพงที่เราให้เอาติดไปด้วยไหม ระหว่างนั้นถ้าพวกเขาขอเพลง ให้เปิดเพลงอัลบั้ม Make in Thailand ของน้าแอดคาราบาว หรือไม่ก็ปกแดงของพี่เสกโลโซ แต่ถ้าพวกเขายังไม่ชอบใจอีก ก็ลองเพลงไทยรถแห่ หรือไม่ก็สุ่มเพลงจาก TikTok กฎข้อที่ 6 เมื่อผ่านไปประมาณ1 ชั่วโมง พวกลูกค้าจะเริ่มอิ่ม อาจจะเกิดการถกเถียง เกี่ยงกันกินหมูที่อยู่บนกระทะ ให้คุณเสนอตัวไปกินแทน แต่อย่าเผลอเอาหมูเข้าปากล่ะ ให้ทำเป็นกิน แต่ความจริงให้เอาไปทิ้งถังขยะ กฎข้อที่ 7 เมื่องานเลี้ยงเลิกราแล้ว คุณก็ขออนุญาตดับไฟ แล้วเก็บเตากลับมาที่รถ ถึงตอนนี้ลูกค้าอาจจะอยากให้คุณอยู่ต่อ หรือขอให้เต้นเพลงตืดๆสักเพลง ก็อย่าได้ไปขัด ให้ทำตามพวกเขาไป นี่คือกฎทั้งหมดสำหรับการส่งหมูกระทะในครั้งนี้ โปรดปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของทางร้าน และโปรดจำไว้ว่าลูกค้ากลุ่มนี้หงุดหงิดง่ายมาก หากมีเรื่องเกิดขึ้น คุณอาจจะไม่มีชีวิตรอดกลับมา เห็นไหมล่ะ ตอนที่อ่านจบผมแทบจะเป็นบ้า แค่ส่งของยังไม่พอ ยังต้องรับบทเป็นพนักงานเสิร์ฟ ถึงเฮียจะให้ค่าจ้างมาเยอะ แต่แบบนี้ก็ไม่ไหวนะ เมื่อขับรถเข้าไปถึงหมู่บ้านแห่งนั้นก็พบว่ามันเป็นหมู่บ้านร้างที่ไม่มีใครอยู่ส่วนบ้านของลูกค้าตั้งอยู่ที่สุดซอยเป็นบ้านหลังใหญ่กำแพงหน้าบ้านเต็มไปด้วยข้อความ18บวก เมื่อผมไปถึงก็พบว่าประตูรั้วถูกเปิดอยู่อีกทั้งยังมีวิญญาณวัยรุ่น4ตนนั่งอยู่บนโต๊ะหินอ่อน พวกเขามองมาที่ผมด้วยสายตาไม่พอใจ พอดีว่าก่อนหน้านี้มีรถติดนิดหน่อย ก็เลยมาช้าไปเกือบ5 นาที และเมื่อผมเดินเข้าไปในบ้าน ก็มีวัยรุ่นคนหนึ่ง ที่น่าจะเป็นหัวหน้าแก๊ง ลุกพรวดขึ้นมาจากเก้าอี้ และพุ่งมาสบตากับผม
ทำไมมาช้าจังวะ รู้ไหม พวกกูหิวจนไส้จะขาดอยู่แล้ว
ผมยิ้มแย่ๆ ใจเย็นๆครับพี่พอดีรถมันติด ถ้าผมวาร์ปได้แบบพี่ก็คงมาตั้งนานแล้วล่ะ
เฮ้ย นี่มึงยอกย้อนเหรอ อยากตายหรือไง
ใจเย็นก่อน ถ้าผมตายพี่จะไม่ได้กินหมูกระทะนะครับ
เออ รีบๆเอามาได้แล้ว ร้านมึงนี่กดราคากูจังนะ จะให้จ่ายด้วยแต้มบุญแบบร้านอื่นก็ไม่ได้ ต้องให้พวกกูเสียเวลาเอาแต้มบุญไปแลกเลขท้าย2ตัว แล้วไหนจะต้องเสียเวลาไปเข้าฝันไอ้เฮียนั่นอีก ถ้ารสชาติหมาไม่แดก มึงไม่ได้ออกจากบ้านกูแน่
ว่าแล้วลูกค้าก็จ้องมองมาที่ผมด้วยสายตาแปลกๆก่อนจะหันมองไปที่รถ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ แล้วหมูของกูอยู่ไหนล่ะ นี่มึงมาแต่ตัวเปล่านี่วะ
ผมยิ้มแย่ๆก็นี่แหละ ที่ผมจะบอกพี่ อย่าไปเสียเวลาหาเลย ผมโยนให้หมากินไปหมดแล้ว
ฮะ มึงว่าไงนะ
ลูกค้าแสดงสีหน้าโกรธจัด น้ำหนองไหลหนอนชอนชัยอยู่เต็มหน้าอีกทั้งผีวัยรุ่นอีก3ตนก็วาบมายืนประจันหน้ากับผม
นี่มึงตลกมากใช่ไหม
ใจเย็นๆพี่ ฟังผมก่อน ที่ผมโยนให้หมากิน เพราะรสชาติของร้านนี้มันไม่ได้เรื่อง เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวผมพาพวกพี่ไปกินร้านดีๆรับรองว่าคุ้มแน่
อะไรของมึงเนี่ย กูไม่อยากรอแล้วนะ
ไม่นานหรอกพี่ถือว่านานๆที พี่ก็กินของดีไปเลย ถ้าชาติหน้าพี่ได้เกิดเป็นมดปลวก อาจจะไม่ได้กินแบบนี้อีกนะ แล้วพี่ก็ไม่ต้องจ่ายเพิ่มด้วย เดี๋ยวผมออกให้เอง เมื่อเป็นเช่นนั้นลูกค้าทั้ง4ตน ก็หันมองหน้ากัน
เดี๋ยวสิ แล้วพวกกูจะไปยังไง รถมึงซ้อนได้แค่คนเดียว
ก็มากับผมคนหนึ่ง ส่วนที่เหลือก็ให้วาร์ปตามมา เมื่อบอกไปแบบนั้นลูกค้าก็หันปรึกษากันด้วยทีท่าหงุดหงิด แต่ดูเหมือนเหตุการณ์จะผ่านไปด้วยดี เพราะหัวหน้าแก๊งลอยตามมาขึ้นรถของผม เมื่อเป็นเช่นนั้นผมเอาหมวกกันน็อกให้สวม ก่อนจะแล่นรถไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว เวลาผ่านไปไม่ถึง10 นาที ผมก็มาถึงร้านที่อยู่ในเมือง มันเป็นร้านหมูกระทะยอดฮิต แล้วผมก็ไปศึกษามาแล้ว ตอนนี้ทางร้านเขากำลังมีโปรโมชั่น ประหยัดตังค์ผมไปเยอะเลย เมื่อลงจากรถลูกค้าก็ส่งโทรจิตไปหาเพื่อน และพวกนั้นก็วาบตามมาอย่างรวดเร็ว ตอนที่ผมเดินนำทั้งสี่เข้าไปในร้าน กลิ่นหอมของน้ำซุปกับเมนูเนื้อที่หลากหลาย ก็ส่งผลให้สีหน้าของพวกเขากลับมาในแง่บวก ซึ่งมันก็สวนทางกับสีหน้าของคนที่อยู่ในร้านโดยสิ้นเชิง เมื่อเห็นผีหน้าดุสีตนลอยเข้ามา พนักงานเสิร์ฟพากันหยุดชะงัก ลูกค้าที่กำลังคีบของเข้าปากทำตะเกียบหลุดมือ พวกเด็กที่กำลังคุยกันเจี๊ยวจ้าว นั่งเงียบเป็นเป่าสาก เดี๋ยวจัดให้พี่เขาสี่ที่นะครับ แล้วก็ดูแลพวกเขาให้ดีหน่อยล่ะ ผมบอกพร้อมกับวางเงินลงบนเคาน์เตอร์ แต่พนักงานรับเงินกลับยืนสั่นพับๆ ใบหน้าซีดเผือด เหมือนวิญญาณกำลังจะออกจากร่าง โอเคพี่ จัดการได้เลย ขอบคุณมากไอ้น้อง เมื่อทุกอย่างดูเหมือนจะเรียบร้อย ผมก็รีบก้าวฉับๆออกจากร้าน แต่หลังจากเดินออกมาไม่นาน ผมก็ได้ยินเสียงหวีดร้อง เหมือนผู้คนกลุ่มใหญ่กำลังแตกตื่น อีกทั้งยังมีพนักงานรักษาความปลอดภัยวิ่งสวนกันไปมา เหมือนกำลังเกิดจลาจล